คือ ผมไม่เล่นกับทีมยูโรป้า
สองใจเหมือนพี่อาร์ตเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว
ไม่เหมือน
เฮ้ยแย่ดิ
กูโชคดีแล้วกูเล่นชนะ
จริงปะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมแม่วันนี้เราอยู่กับ game master นะครับผมของช่อง FPS สนามของเรานะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะฮะเกียรติ
เกลียดไม่เกลียดเอาเกลียดมาพี่
เกลียด
ได้รับเกียรตินะฮะจากคุณกุ๊กด้วยนะครับผมวันนี้คุณกุ๊กเดี๋ยวนี้ต้องแนะนำตัวเป็นกุ๊กอะไรครับ
ครับผม ผมกุ๊กสายเดียวครับ
อยู่กับพี่บาสนะครับพี่แว่นคีย์บอร์ดนะครับคุณเบนอาเทน่านะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมแล้วก็ผม kirosz แล้วก็คุณกุ๊กชายเดี่ยวเดี๋ยวนี้
ผมสวัสดีครับ
ผมใช้เดียวไอ้นี่รับงานแยกละ
แย่แล้วพี่
ไม่ต้องโทรหานิกแล้วเนาะ
เขาเรียกว่าคนเราต้องเติบโต
วันนี้
ตอนนี้ตัดทิ้งหมดเลยนะ
อันนี้แหละเอานะ
ตัดใช้นะจะได้รู้ว่างูสองลิ้นเป็นไง
แน่
โอเควันนี้เราอยู่กับเกม FIFA Online 4ท่านผู้ชมเอ้ยคือเราเนี่ยจะมาปะทะกัน
ครับ
ในเกม FIFA Online 4ในเขาเรียกว่าในธีมของความเป็นแมนเชสเตอร์
แป๊บนะ
ดาร์บี้
คือ ผมไม่เล่นกับทีมยูโรป้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ซีซั่นนี้เขาไป
เฮ้ย
อันนี้ยูฟ่า
แล้ว
อ๋อได้ไปเหรอ
แล้วฮะยูฟ่า
ไปแล้วฮะ
อ๋อ
แล้วยูฟ่าแล้ว
จะเล่นมุกแต่จำผิดว่าเป็นลิเวอร์พูล
ผมจบที่3พี่
ยอมไม่มีนิวคาสเซิลใช่ปะ
นิวคาสเซิล
ซิตี้
ซิตี้อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
แมนยู
แมนยูนิวคาสแล้วลิเวอร์พูลไปไหนวะ
น่าจะ
ไม่ได้ไปไง
ยูโรป้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจเนาะ
อาจจะเป็นถ้วยรองลงมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ผมไม่ชัวร์
อ๋อ ถ้วยเล็กหน่อยถ้วยเล็กหน่อย
ใช่แต่ปีแรกทีมผมก็ไปมานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแมนยูก็ไปชิงกับไปเล่นกับลิเวอร์พูลไงตอนกลางๆฤดูกาล
ไปอยู่อันดับ 3อันดับ3 ตารางคะแนน
โอเควันนี้เรื่องกับตัวเกม FIFA Online 4นะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในเกมคือตัวเนี่ยจะเป็น
อ่ะ
full team แบบว่าสุดยอดพรีเมียมที่ได้รับการเขาได้สนับสนุนมานะฮะตัวนี้คุณเบนฮะวันนี้เรามีโปรโมชั่นแล้วไหมฮะ
ครับผม เอง
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราเล่นเกมนะครับทาง Garena ครับมีโปรโมชั่นฝากบอกนะครับสำหรับสายฟรีนะไม่ต้องกังวลเลยถ้าเกิดคุณมาเริ่มเล่นตอนนี้นะครับมีกิจกรรม Daily Quest นะเพียงแค่เข้ามา
โอ้โห สายฟรีอยู่ได้
login แล้วก็เล่นกิจกรรมประจำวันครับก็สามารถลุ้นรับการนักเตะไปพัฒนาทีมของคุณได้อย่างแน่นอนครับตามทันฮะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลย
ตัวเกมนะหรือว่าตัวเว็บไซต์นั่นคือ foc.garena.in.th นะครับผม
ครับ
นะฮะอ่ะวันนี้ตัวเกมคือเราจะมีทั้งหมด2เกมด้วยกันเกมแรกเนี่ยสำคัญ
ครับผม
ครับ
เพราะว่าเราจะใช้ตัวเกม FIFA Online 4ในการปะทะกัน
ฮะ
แต่มันไม่เคยธรรมดาอยู่แล้ว
มันไม่เคยง่ายอยู่แล้ว
เพราะว่าตัวเกมของเราฮะมีชื่อว่า1จอย2ใจฮะ
หูยสองใจเหมือนพี่อาร์ตเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยว
ไม่เหมือนเยอะกว่านั้น
เยอะ
มันกว้างเลยพี่
เยอะกว่านั้นจริง
คือ กติกาอย่างง่ายๆเลยตามชื่อเลยฮะที่เขาบอกไว้ครับ1จอยเนี่ยคือเล่น2คน
ครับผม
มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้
นี่ไง
นี่มันจะเป็นการจับคนละข้างแบบนี้ผมเนี่ย
ประมาณ
นี่ฮะนี่ฮะ
จับบังคับทิศทางซ้ายขวาบนล่างซ้าย
อ๋อ
นี่
ขวา ฝั่งนู้นจะเป็นใครจับทิศทาง
ผม
พี่บาสนะแล้วก็
ก็ตามทิศจอยเลยอ่ะ
คุณเบนจะเป็นคนยิงคน
คนยิง
ใช่ใช่
เปิด
action เป็นคน action
เช่นเดียวกันพี่กุ๊กก็จะเป็นคนยิงคนเปิดเหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยคือจะมีผลนะฮะอะไรฮะ
ได้เลยพี่
ครึ่งหลังให้สลับกันด้วย
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อมีครึ่งหลังไม่ให้สลับกันด้วย
ได้
อ่า
เพื่อไม่ให้เป็นความโทษใครกันไหม ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะคือตรงนี้เนี่ย
เราเน้นโทษกันเองอยู่แล้วพี่เราไม่ต้องกลัว
คือเกมแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเรียกว่าเล่นในเกมใช่ไหมเกมที่2จะเป็นการเปิดการ์ดซึ่งชัยชนะในเกมแรกมีผลในการเอาคะแนนไปสู้ในเกมที่2ด้วย
อ๋อ โอ้เปิดการ์ดผมนอนมาเลยบอกเลย
นะ
ดวงดีที่สุด
ดวงเฮียเลย
โอ้อย่าพึ่งพี่ยังเคยถ้าดวงแพงผมไม่เคยถ้าดวงแพงเลย
โอ้
ใช่เหรอ
เอ้า
ผมไม่เฮี้ยกว่านั้นอีก
เอางั้นแป๊บนึงสลับเลยพี่ สลับเลย
ผมจะใช้ดวง
ไม่เอาละ
อ๋อ
คุย kirosz กับผมมันต้องอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอเค
ผมจะเอาดวงคุณกุ๊กมา
ผมจะมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
นี่ผมดูคร่าวๆในกองหลังแล้วทำไมมันเฮี้ยขนาดนี้
นั่นน่ะดิฮะพี่อาร์ตฮะรู้ไหมฮะว่าตัวฝั่งของผมเนี่ยมีติด TOT 5 ตัวนะ
5 ตัวเลยเหรอ
ฝั่งซิตี้อะนะ
ฝั่งซิตี้
อะฝั่งแมนยูอะ
2 ตัวมั้ง
สองตัว ไอ้ รุชแช็กวิกแล้วตัวนึง
เทคนิคเหรอพี่
ลุคแช็กวิกเบอร์7ตอนนั้นอะ
และ มาคัส รัชฟอร์ด
รัดฟอร์ดยังว่าดี
กับคาเซมิโร่
คาเซมิโร่
โอ้โหอ๋อแรดฟอร์ดกับเซมโลที่ติดอยู่นะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเกมแรกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เอาผม 5ตัว
ครับ
มา
ผมจ่ายแล้วกัน ผมวิ่งด้วยเป็นไง
อ๋อนี่พี่สวิตช์พี่เดี๋ยวพี่สวิตช์เอง
ไอ้เหี้ย
ได้ครับได้ครับ
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว
อยู่นี่
ผมวิ่งแล้ว
ผมส่งต่อพี่บ้านหักขึ้นหน่อยพี่บ้านหักขึ้นหน่อย
โอ้หักเกินเฮียอะไร
หักขึ้น
อ๋อโอเค
หักขึ้นหักขึ้น
ขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว
เฮ้ยแม่ง เม็ดเดียวพอเฮ้ยแม่งยากว่ะ
คุณต้องอย่าลืมวันนี้สวิตช์ตัวได้ด้วยนะ
โอเคโอเคพี่โอเค
ตึงบนไปก่อน
โอเค
ครึ่งหลัง
กลาง
พี่อย่าเสียงงูนะ
เราเล่นหน้าหนึ่งนะ
ง่ายๆเราเล่นง่ายๆใช่ไหมพี่อุ้ยอุ้ยโอ้ยผมลืม ผมต้องจ่าย
เฮียขึ้นบ้านแล้ว
เฮ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคโอเคโอเค
โอ้ย
ได้อยู่พี่มา
โอเคเริ่
ได้อยู่
รอบอลก่อนรอ
มได้แล้ว
เซตอยู่
ตัวก่อนรอตัวก่อน
โอ้
เฮ้ย
ย
ตั้งหลักพี่ตั้งหลักโอเคสวยส่งคืน
ยังมา
ส่งขึ้นบนพี่
เอ
โอ้สวยแล้ว
อ
หัวนี่ไอ้สัส
ส่ง โอเคได้อยู่
ใครคิดเกมนี้วะ
ไปเลยส่งเข้ากลาง วิ่งได้ไหมวิ่งได้
พลิก ไป
วิ่ง
เอ
วิ่ง
เปิดแล้ว
อลืม
เปิด
มองกันเจอประตู มันเป็นอย่างนี้ไง
นี่ไงมึง
นี่อย่างนี้ไง
ถึงขายมึงไงเลยยาเพื่อน
โอ้โห เล่นสั้นเล่นสั้น เล่นสั้นเล่นสั้น
เฮ้ยแย่ แย่
เฮ้ยทำไมเขามันง่ายจังวะ
มันไม่ยาก
ใช่เหรอ
เชื่อผมมันไม่ยาก
รูเบน ดิอาส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เชื่อไหมผมยังเข้าใจว่าเราเล่นคนละจอยอยู่เลยนะ
<laughs>
มึงดู
วนสามเหลี่ยมไป
โอเค ตรงกลางไม่มีใครเลย
รอก่อนลากมาก่อนลากมาก่อน
ได้
ผมหยุดแล้วเอ้า
โหมึงดู
เบิร์ด
ได้
เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงยิงเลย
ผมงง
ไอ้เหี้ย
เราอะ
แอนโทนี
ไอ้โห
ผมงงว่าเราเล่นคนละจอย
เปิดมาก่อน
เราต้องมีสติดิพี่
มึงนี่แหละ
อ๋อโอเค
มงสี่เหลี่ยม
บอกแล้ว
ชงมาก่อนชงมาก่อน คอกูจะแตกวันนี้แหละ ยัง
มาเลยพี่โอ้
แท็กเกอร์นี่
โอ้ยลืมไปไอ้เหี้ยกู
ยก็หาลั่นหาลั่นแล้วพี่
มาก่อน เข้ากลับมา
ไม่ได้
รอ
โซนไว้โซนไว้ เอ้าคืนเฉย
เอากลับมา
โอ้ยิงติดเพื่อนเฉย
โอ้ย
ที่อย่างนี้มึงยิงไอ้กุ๊ก ไอ้สัส
สั้น
โอ้โห
โอ้พี่กดผิดไปแล้ว
เฮ้ยพิธีกรรายการนี้ดุจังวะพี่
นี่พี่นี่คือโกที่เปิดบอลแม่น ส่ง มีจังหวะมีจังหวะแทง
แท็กไปดิ แท็กไปดิ แท็กไปดิ
ไอ้เชี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ประคองประคอง
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ไม่หันมาหารัดบอร์ดอ่ะ
ขอบคุณครับ ไอเดซันบอกขอบคุณคร
โอเคั
บ
ปะโถ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว
เฮ้ยถ่วงเวลาสักนิดถ่วงเวลาสักนิด
สบายพี่ อะไรนะ
อัตตา บน ตา ตา
เฮ้ย
ตา ตา
Pressing ด้วย
ตา
เฮ้ยเขาถ่วงเวลาแล้วเนี่ย
นี่ไงขึ้นโดนเตือนแล้ว
ไอ้
นี่ไง
โดนเตือน
นี่ไง
ได้อยู
อ้าวโถ่
่
วิ่งได้ไหมพี่โอ้โห
ถึงก็โดนเตือนอ่ะส่งบอลในข้างตัวเองนะ
ส่ง
โอเค
อันนี้เขามีระบบนะฮะเพื่อแบบ ไม่ให้ถ่วงเวลานะฮะ
สามเหลี่ยม สูตรเดิมเลยจ่อ
ไม่เป็นไร
โอเคพี่
เข้ามาก่อน เฮ้ยมึงจะรีบส่งไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ผมกดผิด
ประคองก่อน ได้
คือที่เข้าไปจ่ายมันก็โล่งหมดแหละ
ส่งกลับ โอ้โหมันจะส่งกลับทำไม
โทษ
ตื่นเต้น
กูก็วิ่งไปหน้า
เอาบอลมันก็พี่จะขึ้นบ้านแล้ว
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บไปยิง
แท็กเกิลแท็กเกิ
โอ้โห ได้อยู่
ล
ปาดมา
นี่พี่
เฮ้ยเขาเล่นได้ด้วยเหรอ
ได้อยู่ไม่ต้องรีบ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 
ได้เดี๋ยวคุณอยู่นี่อาหลั
อ๋อโอเคโอเค
ยิงเลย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 
กขวาเนี่ย
โอ้โห มันเป็นคายวอล์กเกอร์
โอ้วอลเกอร์
นิ่ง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 มาโก้โก้
กำลังงงอยู่
มึงยังงงอยู่ใช่ปะงงอยู่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คุณก็จี้เข้าไปสิ
วิ่งใส่เลยเหรอ
ไอ้ดึงเส้นเย็ดแม่แล้วงามไส้
ได้
กลับมาก่อนพี่กลับมาก่อนวนดิวนดิวนดิ
สวยว่ะ
เฮ้ยเขาเร
เฮ้ย
ิ่
เฮ้ยเป็นไง
มเป็นแล้วนะเขาเริ่มเป็นแล้ว
มันปิดนอกปิดนอกปิดนอก โอเค
ได้
เปิดเรียกเรื่องเปิดเรียกกุ๊ก
เออสวยพี่ แจ็คแวนตัวใหญ่พี่
อุ้ย
คนซ้ายไม่ได้อย่างนั้นแหละ
โชคดีโชคดี พี่รู้ไหมงูตกถังขยะนี่ฉกอะไร
โชว์อะไรโชว์โป่ง
โอ้ยสวยเลย ไป
ไอ้สัส
ไป
สวยพี่
ไปเอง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 พื้นที่เยอะพื้นที่เยอะ
ตีศอก
ยังใหญ่เลย
ตีศอก
ไอ้เหี้ย นี่บ้าเลี้ยงเหมือนตัวจริงเลย
กันละหวานมันเลี้ยง พี่สวิตตัวผมนี่
เหี้ย
โอ้โห
โอ้
ผมสวิตพี่สวิตกลับมาอีกแล้ว
ย
ผลยิง
โอ้โห ผมสวิตเขาก็เอากลับมาอีกเอากลับมา
พี่
เออ อะไรอะไรอะไร
เตะแม่ง
อาจารย์แล้วแรงมันเนี่ย
ปิ๊งปิ๊งขอแล้ว
ตัด
ตามไม่ทันวะ
โอ้โห ติด
โอ้ย
ใช้มือใช้มือกันใช้มือกัน กดเคลียร์ทิศทางด้วยนะ
ได้พี่ได้
อ้าว
เสร็จดิ
หันหลังอ้าว
เอา
เอาเสร็จดิ
แรงเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
สวย
โอ้ยทำหน้า
อย่าให้ทำอะไรพูดด้วยนะ
เฮ้ย
ยิงแม่งเลยพี่ทีม
โอ้โหเจ้าส่งเหี้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห รู้จักวารานกองหลังแชมป์โลกวะ
หลัง
อย่าเพลินนะเพลินนะ
เป็นไงมีตอกตอกด้วย
ยิงกันเลยเป็นหลอกหัว
เอาสวนนี่ครับ ไปหน้า เดี๋ยวบอย
จะยิงได้อยู่แล้วแล้วคุณมุดกล้วยออกมาเต็มคำเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
86 86ไปแล้วไปแล้ว โอ้
โอเค
ได้ก็เฮียแล้ว
ไอ้สัตว์เลย
โอเค
ไม่ได้
เฮ้ย
ไป
เร็ว
ไปไปไป
เฮ้ยจะสไลด์ทำไม
ปัง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โห
จะมือครับ
เอา
มีจังหวะได้เน้นอยู่นะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เกมนี่มันทะเลาะกันได้เลยนะ
ใคร
โชคดีนะที่เรามั่วเข้าตอนแรกอะ ยอมรับว่ามั่วเข้า
ตั้งแต่
เกมแรกเมื่อกี้นี้ ก็เป็นทีมพี่บาสนะฮะแมนซิตี้ชนะไป
ยังจำ
มันคือการนี่อ่านแม่งเลยแล้วกัน
อ่านไปเลยพี่เอาชัวร์
เกมที่2นี่เป็นการแข่งเปิดการ์ดท่านผู้ชมครับเป็นการ์ดที่เป็นชุด 2023 Team of the Season นี่ผมบอกเลยว่าเป็น multi-class Team of the Season นะครับคือนักเตะยอดเยี่ยมฤดูกาล 2023-2024 เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
22 23 นะครับผมตรงนี้นะฮะ
22 23 แล้วมันแล้วสามารถได้แบบตัวที่มันแบบเหนือกว่า
ใช่
ใช่แต่มันมีแบบว่า คาร์ดอื่น
มีคาร์ดอื่น
ด้วยนะใช่
มีฮิวโก้ด้วย
ไม่โฮโกรนะ โฮโกรนะ
ฮิวโก้
ใช่
มี 2023 ฮีโร่
ใช่ครับ
RTN คืออะไรครับ
ไอ้ NTR นี่คืออะไรผมว่าจะถามนานละ
อะไรฮะ
NTR
RTN พี่
RTN เหรอ
Return สักอย่าง
ย้อนลงไป
NTR มาเอ๊ะเอ๊ะเลย
ขอกดดูแป๊บนึงนะ
อ่ะประมาณนี้พี่บาสท่านผู้ชมครับคือต้องบอกว่าแข่งกันเปิดการ์ดเนี่ยนะครับคือเปิดเนี่ยทั้งหมด3ใบ
ใช่
แต่ทีมที่เขาชนะในเกมการแข่งขันเมื่อกี้เนี่ยเปิดหลังจากเปิดไปแล้ว2ใบเนี่ยจะมีโอกาสทิ้งการ์ดได้1ใบ
ครับ
ของตัวเองก็ได้ของผมก็ได้ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเขาจะทิ้งไหม
ใช่
นะครับผมแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาคะแนนมารวมกันว่าใครเปิดการ์ดได้เยอะที่สุดหมายถึงว่าเอาแต้มของแต่ละนักเตะ
stat ใช่ป่ะ stat
stat รวมกันแล้วได้เท่าไหร่
แล้วผมมันต้องบวก1ด้วย
ใช่ใช่
เพราะผมชนะคือ 1-0
ยิงไม่เดียวแค่มีค่าแค่1คะแนนเลย
ไม่ถ้ารู้กติกาผมจะยิงสัก10 เม็ด โอ้โหจะได้บวก10
เดินจะไม่ตรง
เดี๋ยวก็ล้างเรื่องเลย
เดินจะไม่ตรงอ่ะ
มาใครเปิดก่อน
พี่แล้วกันให้
เกียรติผู้ชนะ
ผมให้พี่ก่อนเลยพี่บาส
เมาส์อันไหนฮะ
อันไหน
อันนั้นด้วยอันกลางแบ่งกัน
ไอเราต้องเปิดอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
multiclass
Multi-class
Multi-class
Multicast นี่ไล่เวท คนละเกม
ติดเกมเนี่ย
มาเป็น2หัวเลย multi-class มันมี8ชิ้นนี่
ใช่เราเปิดก่อนเราเผื่อไว้เผื่อดอก
เผื่อจั่วไงพี่
ไปเปิดการ์ดใบอื่นก่อนมาซ้อมก่อน
อันนี้ไว้จอไว้เมา
ไวเมา
มีแบบไล่ดวงก่อน
องค์เทพสามตาลมาดลใจองค์เทพสามตามาดลใจองค์เทพสามตามาดลใจเฮ้เฮ้
องค์เทพสามตาลมาดลใจองค์เทพสามตาลมาดลใจองค์เทพสามตาลมาดลใจ
มา
ก็ติดติ๊กต่องกันนะ
เดี๋ยวมีอีกตับหนึ่งพี่มีอีกตับ
มีตับหนึ่ง
เปิดใบเดียวนะ
ไอ้ถ้าผมกดเปิด8ชิ้นนี่คือเทปนี้คือเจ๊งเลย ทีมงานมีแค่นี้ใช่ไหม
ไอ้เดียวนะพี่
มึงระวังกันนะ
overall 105บวกว่ะ
โอ้ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า105 เดี๋ยวเปิดมาให้
ใช่
kirosz เขารีวิวหน่อยคัมภีร์ kirosz
ใบแรกของพี่แว่น
ซ้ายล่างกลางขวา
อย่าเชียวอย่าเชียว
ปักเขาให้
ไป
กดที่เลขหนึ่ง
กดเลขหนึ่ง
มั่งสีโซเขาให้แล้ว
มันจะมีวิธีดู
พี่เฮ้ยอยู่นะ
อีวานพาริสิ
เฮ้ยนี่มันตัวเก่ง kirosz เลยนะ
ตัวนี้เป็นนักเตะสองเท้า
สองเท้า
ผมดูมาตั้งแต่อินเตอร์มิลาน
สองเท้าได้ทั้งไซส์ทั้ง
ซ้าย
ซ้าย
ขวาซ้ายซ้าย
อีวานพาริสิ
เกือบแล้ว
ตัวนี้ก็ยังดูดีอยู่
ก็ผมว่าโอเคอยู่นะ
108ดี108ดีฮะ
อ่ะต่อไปใครอ่ะเดี๋ยวโยนนั้น
เฮ้ย อ่ะให้คุณกุ๊ก
ได้เลยพี่
108
คุณต้องกดเปิด
เฮ้ยเอาชิ้นเดียวนะพี่กุ๊ก
มันได้เสียวทีเลย
ผมกดที่นอนหนูแล้วกัน
นอหนู
แปลว่าน้อยแปลว่าน้อย
ห่างนอนหนู
ห่างนอนหนู
เมื่อกี้เขาร้อยเท่าไหร่นะ
108
108โอ้โห
โอ้โหเหงาเหงาเลย
ครับ
ครับเดเวล่าอันนี้เป็นแบ็กซ้ายของ BRL
เดบิยา
งานแล้วคนนี้
ผมไม่ได้เล่น FIFA นานเนี่ยยังเปิดเจ๊งได้ขนาดนี้เลย
ก็ตั้งแต่105ผมได้105พี่
เอาไปทางชั่วแล้วนะ
เอ้ยจริงว่ะอ่ะ
เมื่อกี้พี่ไหว้แล้วเว้ยขอยืมพลัง
องค์เทพสามตาละมาดนใจองค์เทพสามตาละมาดนใจ
ระวังกันระวังกันดอเด็ก
ดอเด็ก
ดอเด็กแปลว่าดี
เดี๋ยวฝั่งผมมีดอผู้ใหญ่พี่
ปอปลา
ดอเด็กดอเด็กเราไปที่ดอเด็ก
ผมเรื่องสามตาว่ะโอเคโอเค
สเตฟานเดอร์ฟราย
เดฟริลเดฟราย
เดอร์ฟรายใช่ป่ะเดอร์ฟราย
กองหลังของอินเตอร์มิลาน
อันนี้ kirosz
ครับผม
เย็ดเค
ผมรู้แล้วเราจะทิ้งไปไหน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
โอ้ลากเมาส์เป็นสเปรย์เลย
ของผมเนี่ยคือซาลาเอฮะ
อะไรเอพี่มา
เอาไปที่120ไป
เฮ้ย
ได้เดี๋ยวผมทิ้งใบนั้นเลย
เฮ้ย
106
เฮ้ยคะแนนเรายัง
นำอยู่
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 อันนี้หมดแล้วใช่ป่ะ
ยัง
เราเหลืออีกใบเลยเหลืออีกใบ
เออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่แต่พี่ต้องสามารถ
เราเลือก
ทิ้งจะจั่วอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกทิ้งของเรา
พี่ทิ้งเพอร์ลิสิตไปก่อน
ไม่เรา
ไม่กูทิ้งไอ้105กูเนี้ย
เราทิ้ง105ของเราเราทิ้ง
ผมทิ้ง105ของผม
เออทิ้ง105ของผมฮะ
ทีนี้
ทิ้งไอ้เดอะฟลายเดอะฟลายเชี่ยคุณ105
เมื่อกี้เราเปิดไปกี่ใบแล้ว
เปิดไป2แต่เราทิ้งไป1ถ้าก่อนเราจะเปิดได้อีก2
อย่างชั่วเลย
ทิ้งเดอะฟลายไป
มันก็น้ำพักน้ำแรงปะวะ
เฮ้ย
จากการเล่นกันเมื่อกี้
สุดยอด partner ไปฮะ
รูเบน
ฮะ
ดีเอสช่วยหน่อย
เฮ้ยพี่ได้ดีอาร์ตมาที่
ไม่ยัง
โอเค
เฮ้ยยอลิส
เอาที่ stat ดี107 108
เอา107 108
คือเลยสู้ได้ตั้ง108คือ
คือ105เนี่ยคือ
ไม่ทัน
เปิดมาเนี่ยยังไม่เกิน110เลยนะ
ผมขอบวกแป๊บนึงก่อนได้ไหมผมขอบวกแป๊บนึง
เท่าไหร่ละตอนเท่าไหร่ละทีมงาน
ของเรา
ทีมงานบอก
โอ้ย
ทีมพี่บาสไปก่อนพี่
เอาเฮียอะไรไปชนะ
อ๋อจะได้ลุ้นสุดท้ายมาทีมพี่เปิดจะได้จบเคลียร์ฝั่งพี่ไปอ่ะเบน
ผมว่าอันเนี้ยเปิดแบบช่วยๆก็ได้105ก็ชนะ
ถ้าเราได้เนี่ยพี่23 ที TS เนี่ยเราจบเหมือนกันเราชนะเหมือนกัน
เบนโชว์เขาหน่อยดิ
แต่มันสูง
โชว์อยากได้พี่อยากได้ใคร
ผมใครก็ได้เอา stat สัก180ไป
พี่เล่นที่ไหนเนี่ย
ไม่น่ามี
เดี๋ยวก่อนนะยุคนี้ใครเก่งนะถ้าเป็น
ฮาลัน
ฮาแลนด์พี่
ฮาแลนด์นี่เท่าไหร่
113 113 stat ประมาณ
กูซื้อเลย200ไม่ต้องทอน
ไม่ได้ต่อราคา
stat ในเกมไม่ใช่ราคา
นี่กูเห็นราคาไม่ได้ยอริสนี่841 ล้านนะ นักเตะเขาซื้อกันเป็นหมื่นล้าน เกมเนี้ยเอาจริง
ไอ้เหี้ยต้องเอาเงินใส่กระสอบไปเหรอ
แบกไปเลยพี่
กุ๊กพี่ขอซื้อฮาแลนด์หน่อยดิ แบกไปอย่างนี้เหรอ
พี่เอาเครื่องนับเงินด้วยนะ
เมื่อกี้พี่ไปข้างๆพี่ดีตลอดนะ
เออฝั่งซ้ายดี
ผมว่าไปตามอยู่
ซ้ายแม่ยายรักครับไป
เอียงซ้าย
เอียงซ้ายแม่ยาย
รักไปฮะคุณผู้ชมฮะ
โชว์หน่อยเบน
เดินก่อนขอให้มาไฟมาก่อน
เออ
สัตว์
โอเคโอเค
ควายอย่างเดียวเลยคนเนี้ย
ขอดูสกอร์รวมก่อนฮะ
ผมอยากรู้ผมต้องได้เท่าไหร่อ่ะ
เออใช่ โอ้โห221ของ210 211
อ่ะลบกันดิ
10 แต้ม
ก็คือต้องเปิดได้215
115
115
เอาเฮียไปจากไหน
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ถ้าเราได้แรชฟอร์ด จบ
เราออกไปล้างใหม่ดีกว่าเราออกไปล้าง
โอเคพี่
ใช้งานใช้งาน
เอาเที่ยอะไรไปชนะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อันอื่นไม่มีอะไรดีกว่านี้ใช่ไหม
ไม่มีอย่าโกงเขา
ไปนี่รออะไร
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ให้มันตกใจให้มันตกใจ
ไฟมา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โทมัสโบรลิน
โคตรเก่าตำนานสวีเดนนั่นแหละ
เท่าไหร่เขาตามผมอยู่กี่แต้ม
3 แต้ม
4 แต้ม3 แต้ม
โอ้โห มันก็อย่างนี้แหละการแข่งขัน
แต่ผมขอบอกนะการแข่งขันนะพี่จะแข่งขันกับใครแข่งขันได้แต่แข่งขันกับไก่
การแข่งขันนะพี่จะแข่งขันกับใครแข่งขันได้แต่แข่งขันกับไก่
แน่นอนนี่ตี 3ตี 4แม่งเล่นละ เนี่ยเขาเล่นเอง เล่นเองหัวเราะเองเนี่ย
ไม่น่าเล่นเลย
ไก่
ขันเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับเล่นอะไรก็แพ้ไอ้สัตว์ลุกขึ้นมาดิเร็ว เราแพ้เขาทั้งในเกมเราแพ้เขาทั้งเปิดการ์ด
ใช่
อันนี้คือบทลงโทษของเราซึ่งผมก็ไม่รู้มันคือเหี้ยอะไร ผมว่าใจมันไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้
รักขี้กลัวทั้งคู่เลยเหรอ
รอบที่แล้วผมมาเอาตุ๊กแกมาหลอกผมอะผม
ใช่เหรอ
ใช่ตุ๊กแกปลอมอะพี่
แล้วกรี๊ดเลยปะ
กับในไลฟ์สดอะ
ไอ้เหี้ย
คือยังไงคือยังไง
ให้จับ
ตอบไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเป่าใหม่เป่าใหม่
1 2 3
กูแพ้อีกแล้ว
เอากติกาคนชนะเข้าก่อน
ก็เหี้ยแล้วคนแพ้
มายืนก่อนใจ
ไทยยังไม่เหี้ยอะไรอีก
ด้วยเหรอ ไอ้ถ้ามันดิ้นขึ้นมาล่ะ
โอ้ย กูโชคดีละกูเล่นชนะ
จริงปะเนี่ย
เออ โคตรโชคดีที่เล่นชนะ
ดึบๆเลย
กูไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้เล่นแรงกันเนี่ย
มือไหนอ่ะ Fuck you เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรโอ้โหต้องมองไปก่อน กูไม่รู้จะกลัวตรงไหนก่อนแล้วเนี่ย อุ้ย มัน
คือถ้าปัดกล่องที่กระจายไปทำไงอ่ะ
เอายัง มันจับได้ใช่ไหม เชี่ย จะถึงยัง ถึงยัง มันดิ้นหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ดิ้น
อาจจะดิ้น
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ไม่ดิ้น
อาจจะดิ้น
เฮ้ยโดนแล้ว
เปียกไหมเปลือกแค่นี้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ มันเย็นน่ะ
เขามีทิชชู่เปียกมาให้ด้วยนะ
เอาเลยนะโบ๊ทนะ อีกที ไม่
มึงจะร้องทำไมเนี่ย
มันคือลอดช่องฮะ
กูสบายใจแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้สัตว์
เมื่อกี้ถามอะไรนะ
มึงเปลี่ยนด้วยเหรอ
เปลี่ยนนั่งก่อน
คุณต้องหันไปคุณต้องหันไป
หันหลัง
เมื่อกี้คุณถามผมว่านะมึงจะร้องทำไมเนี่ยเดี๋ยวรอดู
พี่ปศุสัตว์รอแล้ว
ทำไมมึง
พี่ปศุ
มึงหน้าบอกยิงฉุบแพ้เลยนะ
หน้าออฟฟิศมีปศุสัตว์อยู่อ่ะมึงคิดว่าไงอ่ะรถปศุสัตว์อ่ะ
ไม่ไอ้เหี้ยนี่น่าจะอีกอันนึงน่าจะเหี้ยแล้ว
หันหลังหันหลัง
โอ้ย โอ้บุญของกูเอา
บุญแล้ว
บุญ
แล้วบุญแล้ว
บุญแล้ว
จริง นี่ของจริง
ไอ้เหี้ย ดวงกูทำด้วยอะไรวะ
ทำไมต้องคางวางด้วยอ่ะ
ให้มันจบๆไปอาร์ต
แป๊บเดียวพี่
เฮ้ยมันเดินยังไง
มันเดินมันเดินมันเดินเยอะแยะใช้คำว่าเยอะแยะ
มันเดิน
เดินก็คือพฤติกรรมแต่เยอะแยะมันคือการขยายแบบว่า
ขยายพฤติกรรม
ใช้คำว่าเยอะแยะ
เฮ้ยมันเดินด้วยวะ
โอ้แล้วแบบเหมือนไปทำให้มันตื่นอ่ะ
ใช้คำว่ามันตื่น ใช้คำว่ามันตื่น โคตรชอบเลย
โอ้ ยิงสะเทือนเลย
รู้เยอะ รู้เยอะนะเนี่ยรู้เยอะนะ
เฮ้ยไม่ได้จริงวะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ผมว่าพี่ไหวปะ
กึดเดียวพี่กึ
เยอะ
กึด
ดเดียวเลย
แยะ
เดียว
กึดเดียวเลย
กึบเดียว
กึดเดียวเลยพี่นะ
ไม่กัด แต่ฉก
โอ้ยไม่ไหวสิวะ
พี่ไหวพี่ไหว แป๊บเดียวเป็นแผลนิดเดียว
แป๊บเดียว อ๋อโอเค กล่องจะพังแล้วเนี่ย
เต๋าเอ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมันยิ่งชูเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ย
เร็วเดี๋ยว พี่กู้ภัยเขารออยู่ให้ได้รีบกลับบ้าน
กึดเดียวพี่กึดเดียว ผมกลัวเขาแบบจังหวะ
นี่
แฮปแฮป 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 มันมีชามด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
ก็อยู่มันต้องอยู่ในนั้น
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่นั้น
เมมจะเต็มแล้วไอ้อะ
คุณต้องล้วงไปในถ้วยคุณต้องล้วงไปในถ้วย
เดี๋ยวด้วย
นิดเดียว
แมลงเหี้ยทุกอย่างอ่ะ
มันชัดหรือเปล่า มันจับชัดหรือเปล่าเมื่อกี้
โอ้โหนิ้วกูจิ้มมันแต่เลยกูไอ้สัตว์
อย่างเงี้ย ของผม replay เลยผมอย่างนี้
ใช่
ผมอย่างนี้ นี่
เฮ้ยกูเดาไง กูเดาแล้ว
กูเดาเลย
ไม่เอา
อะไรนี่
นิดนึง นิดเดียวนิดเดียวพี่นิดเดียว
ถ่ายถูกที่อะไรพี่
มึงเอาไอ้เท่งมาหาแต่เอากูมาฆ่า
ตัวเหี้ยเนี่ย
ดีนะผมจับถ้วยไว้ ไม่งั้นแกสะบัดหกหมด หกหมด หกหมด
3 2ปิดรายการครับ
ปิดไปเลยไอ้เหี้ยรายการไหนสัส
มึงจะกรี๊ดทำไม มึงโดดไปนู่น
ตอนกุ๊กหลวงพี่กุ๊กหลวงนี่ด่าแล้วมึงจะกรีดทำไมวะ
มึงจะกรี๊ดทำไม พอตัวเองกระโดดไปอยู่ ล้มอยู่
มึงจะร้องทำไมเนี่ยโอ้ยตะคริวจะขึ้นเลยนะ
โอ้โห โอ้ภาพ replay ขอ replay แบบแน่นๆเลยนะชอบนะ
ไม่ต้องเป็นไวรัลอ่ะเอา
ประมาณนี้ฮะ
ไม่ต้องเป็นไวรัลอ่ะมันต้องมีไฟล์กิฟต์อ่ะเอาพูดแค่นั้นแหละ
game master ฮะแม่เฮียเขาหลังจะแพ้อีกนะเฮีย
บุญกูแล้วเบนเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บุญกูแล้วดูเบนดีแอสไอ้สัตว์
เกมเฮียดี
อ่ะฝากติดตาม ช่องทาง
ช่องทาง
ของลูกค้าก่อนแล้วกัน
ของลูกค้าก่อน
ครับ
อันนี้ช่องทางของตัวเองนะนี่ใช่ไหม
เอา FIFA ก่อนเอา FIFA ก่อน
ฝากติดตามทาง FIFA Online 4ก็ยังคงแบบว่าให้บริการอย่างเต็มระบบแล้วก็อัปเดตแพทต่างๆแล้วตัวเตะมากมาย
เอา FIFA ก่อน
ครับ
นะครับผมตามปัจจุบันเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ฝากโปรโมชั่นนี่คือที่เว็บไซต์ของ foc.garena.in.th นะครับ
ครับผม
ของพี่กุ๊กแล้วครับ
เมื่อกี้ ก็ติดตามได้ที่ NR Sport Radio นะครับผมก็ทุกลงคลิปทุกวันนะตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไป ไม่รู้ว่าจะลงกี่โมงแต่ 11 โมงขึ้นไปรอได้เลยครับผมมีอัปเดตข่าวกีฬาทุกวันฮะ
ครับผม ครับผม
ครับ
NR Sport Radio นะฮะ
อย่า
นั่นแหละครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยฮะทุกช่องทางของ FPSThailand นะครับ Facebook YouTube Twitch แล้วก็ช่องทางต่างๆนี่ครับผม
Yeah
ครับผมนะฮะไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ game master หน้าคุณจะไม่แพ้แน่ๆ
Yeah
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ